ข้าวมาที่ลั่งนี้มีน่าจะเป็นข้าวน้อยแต่ผมว่าไม่รู้ข้าวตรงไหนอิดไหมต้องมีข้าวอยู่สักอิด โอ้ข้าวน้อยตัวนู้นนะป้านั้น โอ้ เกี่ยวว่าข้าวน้อยเอาอยู่ไหมไม่เชื่อไหมนะ ข้าวคนเป็นข้าวน้อย
นี่คือวัวกูที่เจ็ดเล็กว่าถูกไหม ตัวไหนก้าวน้อยอ่ะตัวไหนก้าวน้อย
ตัวแดง ตัวหน้าจุดนู้นแดงก้าวน้อย
ตัวก้าวน้อยตัวแดงน่าจะนึ่งตัวไม่ก้าวน้อยตัวน่าจะจ้อง
ว่ามีไง
ตัวก้าวน้อยตัวนู้นพี่น้อง
ข้าวน้อยเป็นแดงข้าวน้อยเป็นแดงนี่เอาไหมนะเอาไหมนะตัวนี้คือข้าวน้อยเลยวิชา มึงทำตู้แลบิว
ตัวนี้
มึงทำถึงตู้ก่อนเลยบิว
จะมาที่คือข้าวน้อย
นี่คือข้าวน้อยโรยวิชาเลือดทองพลอยนะ
ทองพลอยนะครับ
ตัวนี้เป็นแดงเหมือนแดงนะไหมนะ
เป็นแดงนะข้าวน้อยโรยวิชา
ข้าวน้อยแต่ว่าซี่โน้นนะซี่โน้นนะ
อ้วนเป็นที่โน้นนะแต่มันชื่อข้าวน้อยนะ
มันชื่อข้าวน้อยนะไม่รู้ข้าวน้อยตัวไหนนะ
ทองพลอยนะครับนะของน้องลำชาบ้านโคกม่วงนะตัวคนเลย ส่วนตัวมุมน้ำเงินสมาชิกก้าวมาที่
ส่วนตัวน้ำเงินนี่คือโนดเพชร
จุฬายศน้ำ
จุฬายศน้ำใจนะใช่บ้านป่าเปล่านะ
บ้านป่าเปล่านะ
คู่นี้ก็เปิดว่าบริการ100,000 บาท 100,000 บาทนะ ไอ้ข้าวน้อยจะปั่นบัตเตอร์แดงอยู่ที่คนโก้นะ ส่วนโนดเพชรจุฬายศนำใจจะปั่นบัตเตอร์คนโก้กันไหมนะปั่นบัตเตอร์คนโก้กัน มามันมีเลยคนตัว
เยอะเลยนะ
ฮะตัวแดงไงข้าวน้อย มาเลยคนมีตัวกันมีข้าวอยู่ที่อ่างตาอิฐก็ตั้งเสียข้าวน้อยคนนั่นเนี่ยตัวแต่ว่านี่ข้าวน้อยมีอันนี้ก็ไม่รู้มีข้าวอยู่ในอิฐ
หน้าผู้หน้าผู้หน้าผู้
หน้าผู้นะ
ข้าวน้อยเป็นแดงข้าวน้อยเป็นแดง
ครับยก ครับเอาเว้ย โอ้ทุบอะไรยี่เนี่ย เปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวเราไม่ดี
ตัวแดงกับข้าวน้อยโรยวิชานะครับอยู่ใต้ ตัวโต้นเพชรจุฬายศนำชัยพลังเจตันเป็นรอบนะครับ
ที่พันตัวเห็นตัวนี้มีนะ นี่คือโหนดเพชรจุฬายอดนำชัย ตัวนี้เป็นดำนะ มันเป็นดำเหมือนนะ
ขาวน้อยร้อยวิชานะ
ส่วนขาวน้อยร้อยวิชาเป็นแดง เป็นแดงนะ
นี่ไอ้ทองพลอยนะครับ ตัวนี้ครับ ส่วนตัวพันปัตเตอร์น้ำเงินนี่ตัวโดนลังขาว ดอกยาพิษ
รอราคาแป๊บนึง รอราคาแป๊บนะ
รอราคา รอราคา
พันปัตเตอร์น้ำเงินนี่ตัวโดนเพชรจุฬายอดนำชัยนะ
ตัวนู้นขาวน้อยนะ ขาวน้อย ขาวที่หน้าโพวิทนะ มีขาวอยู่ที่หน้าโพวิท มีกันคือขาวน้อยนะ เปิดหัว เปิดรายการ 100,000 บาท 100,000 บาทนะ ราคาแดงต่อนะ แดงต่อนะ แดงต่อนะ
ชื่อว่า
ราคา วันนี้ 10 ครับน้อง ไอ้นี่คู่สุดท้าย คู่เลว่านะ เขาขึ้นมาชน ไม่มีในโปรแกรม
ปลามันนะครับ
ตัวแดงเลยเป็นเบอร์ผีนะ มีแต่แดงเลยเป็นเบอร์ผีนะ เขาเลยว่าตัวดำดีกว่าสักนิด แต่เขาคัดเลือกไม่มานะ
ชนวันนี้คู่แรกนะ
คู่ก่อนเวลานะ
คู่นี้นะเป็นคู่ที่ 1 เป็นคู่สุดท้ายของเมื่อวานนะครับ เลื่อนมาชนวันนี้นะ
ครับ วันนี้เป็นคู่ก่อน นี่คู่ก่อนเวลาสองคู่นะ คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของเลว่านะ คู่ที่ 7
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของเลว่า คู่ 7 เลยนะ ที่ไม่ได้ชนนะ
ไม่ได้ชน วัวมันถูกชนนะ ที่เขาเข้าใจผิดว่าเขามาชนวันหลัง
ราคา 5 ต่อ 4 รอง แดงต่อ 5 นะ แดงต่อ 5 4 รองนะ
แดงต่อ แดงต่อ แดงต่อ
แดงต่อ 5 4 รอง
แดงต่อ 5 4 รอง แดงต่อ 5 4 รองนะ
แดงต่อ 5 4 รอง แดงต่อ 5 4 รอง
ไม่มีวัดเลยน้องคู่นี้
105 นะ 105 นะ 4 รอง
ต่อ 5 4 รอง
แดงต่อ 5 4 รอง แดงต่อ 5 4 รองนะ
105 นะ 105
แดงต่อ 5 4 รอง แดงต่อ
ไอ้ดำแม่จังเลย พี่ดำแม่จังเลย
ตัวดำเลยอาการเฮ้ อาการตีน้ำเลย
ไม่สู้นะ
ตัวดำเลย แต่ว่าผมว่าน่าสู้เยอะ น่าสู้ วันนี้อยู่ตรง แต่ผมเลยตรงสู้ ไม่ได้สู้ ไอ้ดำมันสู้นะ ราคาแดงต่อ 4 เลย แดงต่อ 4 นะ
104 นะ 104
แดงต่อ 4 แดงต่อ 4 นะ แต่ผมเลยตรงว่าสู้ไอ้ดำเยอะ สู้ด้วยวันนี้
4 รอง
แพ้หน้าเหลือง แต่ว่ามันเป็นเบอร์น้องนะ เป็นเบอร์น้องนะ
ต่อ 4 รอง
ต่อหัวต่อเขาได้เสีย ต่อหัวต่อเขาได้เสียนะ
29 นะ 29 ไอ้แดง ไอ้แดงโคม
แดงคม แดงท่อ แดงผ้า ผ้าท่อไป ไอ้ดำยกท่อ ท่อ ท่อ พักมา พักมา เอาไอ้แดงท่อ จุกกัน พักกัน พักมา
ไอ้แดงจุกมา
ไอ้แดงจุก แดงชน แดงจุก ชนมา
ไอ้ดำกระปิ้ง ตัวแดงต่อ ตัวแดงต่อ ไอ้แดงขึ้นมา เต็ม
ไม่ใช่สามอ่ะ 5 รอง 5 รอง 6 รองดู
6 รอง
6 รองนะ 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 6 รองนะ
แดงต่อ แดงต่อ ตัวแดงกับแดงแก้มไปกันนะ หัวชน
6 รองนะ แดงต่อ 7 6 รอง แดง 7 6 รองนะ แดงต่อ 7 รอง แดงต่อ 7 รองนะ
107 107
เก็บแรงนะมันนะตัวแดง
ไอ้แดงจุก
มันแดงจุก
ไอ้แดงจุก ไอ้แดงจุก
แลตัวแดงแขบหวานะ ตัวแดงแขบหวานะ แขบชนหวานะ
แดง
ไอ้ดำพลิกหัวได้
ดำพลิกหัวหลบมา
ไอ้แดง
ไอ้แดงก้ม ไอ้ดำอัดมา
ไอ้แดงมีวิชามากันแหละ แต่ว่ายังแลแขบๆ
ราคา 7 รองนะ มี 7 รองนะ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 
แดงต่อ 8 7 รอง
7 ครึ่งก็มีรอง 7 ครึ่งก็รอง 7 ครึ่งรองนะ
108
โอ้
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของเมื่อวานนะครับ มาชนวันนี้
ไปเลยนะครับ
มาชนวันนี้นะ 8 ต่อ 7 รอง
108
ราคา 8 ต่อนะ 8 ต่อนะ 8 ต่อนะ
8 7 รอง
แดงต่อ 8 คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายเลยว่านะ แต่ว่าขึ้นมาชนคู่แรกวันนี้นะ ขึ้นมาชนคู่แรกวันนี้นะ
ไม่ชัวร์เลยครับ
เลื่อนมาชนวันนี้
ต้องถามคนเปิดนะครับ
แดงต่อ 8 7 รอง
108 นะ 7 รอง
ราคาเดี๋ยวนี้ กูเลยว่า 8 รองกันไม่ 8 รอง 8 รอง 8 รองนะ 8 ครึ่งก็รองนะ 8 ครึ่งรองนะ 9 ต่อนะ
9 ต่อ 8 รองนะ แดงต่อ 9 8 รอง
ราคาขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ นะ
ตัวดำนี่ก่อนปล่อยเลยว่าไม่สู้เนี่ย การเปิดเผยได้
109 นะ 8 รอง
ตัวดำ
ดำนิ่งว่าเลย
มัน
ตัวแดงหยิกขึ้น
แดงต่อ 9 8 รอง
แดงต่อ 9 8 รอง
ราคา 9 ต่อ 8 รองนะ 9 ต่อ 8 รองนะ
แดงต่อ 9 8 รอง
109 นะ 8 รองนะ
ราคาจะ 14 ชิงกันต่อ ขยับขึ้นมา 18 ชิงกันรอง ไอ้แดงก้มมา
แดงต่อ 9 8 รอง
109 109
สมาชิกทุกคนทุกกลุ่มเลยนะ เข้ามาแล้วรบกวนปิดไมค์ด้วย ปิดไมค์ด้วยนะ ไมค์นะ บอกบางทีผมไม่ได้เลย ไม่ทัน
ไอ้ดำพลิกมา ตัวดำผมเลยว่าเริ่มคุมเกมคุมจังหวะของตัวแดงได้
แดงต่อ 8 นะ แดงต่อ 8
แดงต่อ 8
จะไม่เจอโบท ตัวโบทที่ผมบางทีเลยไม่ทัน
108 108 108
แดงต่อ 8 7 รอง
แดงต่อ 8
แดงต่อ 8 7 รองนะ ไอ้ดำก้มไป
8 7 รอง
108
แดงทิ่ม ไอ้ดำกดวัดทิ่ม ไอ้ดำก้มไป ไอ้ดำก้มนะ มัน ราคา
7 ครึ่งรอง 7 ครึ่งรอง 8 ต่อ
7 ครึ่งรองนะ 8 ต่อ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 
ราคา 8 รองนะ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 
8 รอง
เอา 8 ต่อแล้ว 8 ต่อแล้ว 8 ต่อ 8 ต่อ 8 ต่อ 7 ครึ่งรองนะ โอ้ โทษที
8 ต่อ 7 ครึ่งรอง
บางทีป๋ามาจะให้ไปบ้าง บางทีก็ไปดีนะ บอกผมเลยราคาบางที
108 นะ 7 ครึ่งรอง
ราคา 7 ครึ่งต่อนะ 7 ครึ่งต่อนะ 7 ครึ่งต่อ 7 รองนะ แดงต่อ แดงก้มไป แดงก้ม แดงจุกชอนก้มไป แลเหลี่ยมชนเหลี่ยมเลยอยู่ตัวแดงเลยนะ ตัวนี้นาทีนี้แลเหลี่ยมชนตัวแดง แลเหลี่ยมชนตัวแดงนะ แดงต่อ 7 นะ แดงต่อ 7 นะ 6 ต่อเลย 6 ต่อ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  5 รอง 6 ต่อ 5 รองนะ
5 ครึ่งต่อ 5 รอง
6 ต่อ 5 รอง 6 ต่อ 5 รอง 6 ต่อ 5 รองนะ
106 นะ รอง ไอ้แดงจุกแล้ว ไอ้แดงจุกแล้ว ไอ้แดงจุก ไอ้ดำตาพิง ไอ้ดำพิง ไอ้แดงซ้อนนะ
ซ้อน แดงซ้อน ผลักก้มจุกไป
อีกวาน วานไม่ได้ ทำได้เทียมพลิกหัวกลับหัว ถูกคุ้มถูกเลยไป
แดงต่อ 5 แดงต่อ 5
105 105 105 นะ
ราคา 5 ครึ่งต่อ 5 รอง 5 ครึ่งต่อ 5 รองนะ 5 ครึ่งต่อ 5 รอง 5 ครึ่งต่อ 5 รองนะ ไอ้ดำทิ่มก้ม โอ้ย ไอ้ดำก้มจับนี่ ไอ้ดำก้มจับ ดำก้มช่วย ก้มมา ก้มมา ก้ม รอยังเหมือนเยอะ